โอเคครับก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม hpman นะ เราก็จะมาสอนปลดล็อกเครื่อง 400,000 นะครับผม ตอนนี้กำลังเพิ่งตื่นนอนนะครับผมกำลังเพิ่งตื่นนอนโอเค มาเราก็จะไปปลดล็อกเครื่อง 400,000 กันก่อนที่เราจะไปปลดล็อกเครื่อง 400,000 อย่าลืมกด ไลค์กดติดตามในช่อง hpman ด้วยนะครับ โอเคครับผมแนมมุมกล้องก็ขอไปด้วยนะ <laughs> แนมไปทาง ขวาก็ขออภัยด้วยนะครับโอเคมาเราก็จะไปปลดล็อกเครื่อง 400,000 กันนะครับ ไปกันเลย โอเคครับเราก็อยู่ในเกมแล้วนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมใน Play Store นะครับเครื่อง 400,000 ยังไม่ปลดล็อกนะครับ เดี๋ยวให้ดูเลยครับเดี๋ยวผมว่าผมโม้อีกนะครับนี่ครับเครื่อง 400,000 ยังไม่ ปลดล็อกให้เลยนะครับมาเราก็จะทำให้เครื่อง 400,000 ปลดล็อกนะครับ โอเคต้นคลิปผมก็บอกแล้วนะครับว่าจะทำเครื่อง 400,000 ให้มันปลดล็อกนะ ให้มันซื้อได้โอเค อันนี้อาจจะ ทำยากนิดนึงเนาะเพราะว่าที่อัดกล้องมันไปอยู่ตรงเนี้ย เราต้องระวังนะทนุถนอมนะครับชื่อก็ชื่อ888นะครับ ชื่อในเกม888อันนี้คือ ID สำรองนะครับ อันนี้ผมไม่ปิดรหัสนะใครอยากใส่ก็ใส่ไปเลยนะครับ ผมทำเสร็จผมก็ออกรหัสเลยนะครับ โอเคแล้วผมก็ได้ออกจากเกมแล้วนะครับโอเคขั้นแรกเราต้องลบตัวเกมอันที่อยู่ใน Play Store ลบออกไปเลยนะครับ เราไม่ใช้นะครับโอเคลบออกไปเลยนะ แล้วก็มาที่แอปนี้นะครับแอปนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับไปโหลดมาซะถ้าอยาก ให้เครื่อง 400,000 ปลดล็อกนะครับก็ไปโหลดมานะครับลิงก์ด้านล่างเลยครับแอปนี้ โอเคเราก็เข้าไปเลยนะครับ แล้วกดขวามือ กดไปเลย อนุญาต โอเคแล้วกด นี่ครับ เสร็จแล้วกดขวามือ โอเคแล้วก็รอนะรอ <laughs> โอเครอไปก่อนนะ โอเคถ้าใครมีเงินนะถ้าใครมีเงิน สมมติผมมีเงิน 400,000 นะ ตอนทำเสร็จ เครื่อง 400,000 ปลดล็อกแต่ตังค์มันจะหายนะเพราะผมมีเงินประมาณ44ล้านนะ ในเครื่องใน ID เนี้ย ID ที่ผมทำเนี่ยมันมีเงินอยู่44ล้าน ถ้าเราเซฟไปนะครับเงินของเราก็จะหายนะครับเหลือประมาณ 5,000 เนี่ย ก็ใครไม่เสียดายตังหายก็ทำเลย ใครไม่กลัวตังหายก็ทำเลยนะครับโอเคครับเราก็ได้เข้ามาแล้วนะครับเมื่อกี้ผมก็ได้ใส่รหัสผิดไปนะครับผมเลยตัดออกนะครับ เข้ามาครั้งแรกนะครับมันก็จะมีปุ่มให้กดขวามือนะครับโอเคกดขวามือแล้วให้เราใส่รหัสนะครับ โอเครหัสเดี๋ยวผมจะรหัส ID สำรองนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้ข้างล่างนะครับใครใส่ก่อนก็ได้ก่อนนะครับ โอเค มาเราก็เริ่มปลดล็อกเครื่อง 400,000 กันเลยนะ ครับรหัส888นะชื่อ888โอเค หารถปลดล็อกเครื่อง 400,000 ก่อนโอเคนี่ เราจะปลดล็อกเครื่อง 400,000 นะครับโอเค กดไปเลย นะครับแค่นี้เราก็ปลดล็อกได้แล้วนะครับ ก็ปลดล็อกได้แล้วนะครับ โอเคปลดล็อกควรด้วยเดี๋ยวเราปลดล็อกควรด้วยนะครับปลดล็อกควรโอเค โอเค แล้วกด save เลยนะ กด save เลย กด save ประมาณ2ครั้งนะ2ครั้ง กด save 2ครั้งนะครับ สำหรับคนที่ไม่กลัวตังหายนะ เงินหายไม่เป็นเรื่องใหญ่อะคนที่ไม่กลัวตังหาย ของผมไม่กลัวครับเพราะผมทำเป็นนะเอาตังกลับคืนมาได้นะ แต่ทุกคนอาจจะเอาตังกลับคืนมาไม่ได้บางคนก็ทำไม่เป็นนะ ก็ดูให้จบนะดูให้จบ โอเคกด save แล้วกดออกจาก ID เลยนะครับ กดออกจากรหัส กดออกจากรหัสเลยนะครับ ก็เขาพูดขัดขัดติดขัดขัดก็ขออภัยด้วยนะครับโอเค ก็ เดี๋ยวผม เดี๋ยวตัดตอนที่ผมไปโหลดเกมตัวเกมไม่โกงในตัวเกม
ครับเราก็ได้เข้า
ไม่โกงแล้วนะครับตัวเกมโหลดใน Play Store นะครับโอเคมาเราก็จะมาดูนะ ว่า เครื่อง 400,000 มันปลดล็อกไหม ก็จะมาใส่รหัสให้ดูเลยนะ ตามนี้เลยครับรหัส 111 S นี่ครับก็ประมาณนี้เลยนะ 475869 โอเคแล้วก็ใส่เลยนะ ก็เมื่อกี้ผมทำผิดนะผมลืมใส่รหัสให้ดูนะ รอบที่เข้าตัวเกมโกงอ่ะ เพราะจำรหัสไม่ได้มันจำได้อยู่แต่ นี่ไง จำแค่รถกระบะนี้ก็ เนี่ยเงินมันก็จะหายนะผมบอกไปแล้วนะเงินมันหายนะเหลืออยู่500เนี่ย โอเคมาเราก็จะมาดูนะว่าเครื่อง 400,000 นั้นปลดล็อกไหม โอเคครับปลดล็อกแล้วนะครับ แทบจะทุกคันเลยมั้ง เนี่ยคันนี้ผมไม่ตั้งเครื่อง400,000นะ เอาเครื่อง400,000ไม่มาล่ะ นี่เครื่องนี้เครื่องนี้ คันนี้ เนี่ยเครื่อง400,000ปลดล็อกทุกคันนะครับ ถ้าทำแบบผมเครื่อง400,000ก็ปลดล็อกทุกคันนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามในช่อง hpman นะครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.